พี่น้องครับ เมื่อวานผมเต่านินจาได้ตัดคลิปคลิปหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของคนลาว นะที่ออกมาด้อยค่าที่ออกมาด่าคนไทยที่ออกมา กล่าวหาอะไรต่อมีอะไรสารพัดอย่าง คือหลายท่านอาจจะพอใจ หลายท่านก็อาจจะไม่พอใจ นะครับ ทำไมผมจึงต้องออกมาครับผมเฝ้าติดตามดูแล้วก็อดทนเกี่ยวกับเรื่องนี้มาอย่างยาวนาน เราก็เห็นว่าเออก็คนเพียงไม่กี่คนมั้งที่เขาออกมาพูด ออกมากล่าวหา แม้แต่คนที่ทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยยังออกมากล่าวหาคนไทยมาด่าคนไทย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะก็ไม่อยากจะถือสาอะไร แต่นานวันเข้าเนี่ยนะมันเหิมเกริมมากจนเกินไป จึงทำให้ผมเต่านินจาไม่สามารถที่จะทนนิ่งดูดายได้ บ้านใครใครรัก นะฮะเรือนใครใครอยู่อู่ใครใครนอนนะก็ไม่ว่ากัน หลังจากที่ผมได้นำเสนอลงไปทาง TikTok นะก็ปรากฏว่ามีบางคำพูดที่ผมพูดแรงไป ทาง TikTok ก็เลยบอกให้ลบนะเราก็ลบออกไม่ใช่กลัวนะฮะไม่ใช่กลัว แต่มันผิดหลักเกณฑ์ของชุมชน ดังนั้นวันนี้จึงอยากจะออกมาบอกอีกสักรอบหนึ่งว่าการที่ คนลาวเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณคิดว่านะฮะคนไทยไม่ดี คุณก็มาหนึ่งไม่ต้องมาทำงานในประเทศไทยสองไม่ต้องซื้อสินค้าไทยนะสาม คุณไม่ต้อง คบค้าสมาคมกับประเทศไทย ให้รัฐบาลของคุณปิดประเทศไปเลยครับ นะฮะปิดประเทศไปเลย หลายคนบอกว่า กูกูก็อยากรู้เนี่ยนะนี่นี่คือสันดาน นะ บอกว่าถ้าประเทศกูไม่ซื้อสินค้าจากประเทศมึงมึงจะอยู่ได้ไหมผมไม่ต้องห่วงหรอกครับ ไม่ต้องห่วงนะก็แน่จริงปิดประเทศดู ระหว่างลาวกับไทยใครจะอยู่รอดใครจะอยู่ไม่รอด ไม่จำเป็นนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอวดดีอวดเก่งก็คุณก็อยู่บ้านคุณ คือผมเฝ้าติดตามดูมานานหลายเดือนนะฮะเป็นปีก็ว่าได้ ผมยังไม่เห็นคนไทยคนไหนออกมาด่าเสียเสียหายหายกับคนลาวเลย นะเพียงแต่ออกมาพูดในลักษณะที่ว่าหยุดเที่ยวลาวอะไรต่อมีอะไร นะเนื่องจากว่าคนลาวได้ประกาศแล้วว่าถ้าใครเข้ามาเขาเจอเขาจะทำร้ายร่างกาย ก็ทำให้นักท่องเที่ยวไทยเนี่ยนะฮะลดลงไปตั้งเยอะแยะมากมาย นั่นคือบทเรียน ทีนี้ มีคนคนหนึ่งนะผมเข้าใจว่าเป็นคนไทยนะอยู่ภาคอีสาน บอกว่าอย่าเหมารวมนะ คนอีสานก็เหมือนกับคนลาวถ้าคุณคิดว่าประเทศลาวดีคุณไปอยู่ไปไปอยู่ประเทศลาวเลยครับ อย่าอยู่ประเทศไทย นะฮะ เพราะฉะนั้น เชื้อชาติ สายสัมพันธ์เนี่ยนะฮะมันใกล้เคียงกัน นะฮะแทบจะเป็นสายเลือดเดียวกันก็ได้ ทางภาคอีสาน เชกเช่นเดียวกันครับ คุณบอกอาณาจักรล้านช้างนะ อ่าเป็นอาณาจักรเดียวกันต่อมาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นตามประวัติศาสตร์ก็คุณก็ว่าของคุณไป ภาคเหนือก็เหมือนกันครับพี่น้องครับ ภาคเหนือเนี่ยนะฮะ เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนนะฮะลำปาง พะเยาแพร่น่าน เชื้อชาติส่วนใหญ่เลยเป็นไทยใหญ่ครับ นะเป็นไทยใหญ่เป็นยองเป็นลื้อ นะหาคนเมืองแท้ๆแทบจะไม่มี นั่นก็หมายถึงว่าสายสัมพันธ์อันเดียวกัน ระหว่างคนรัฐฉาน กับคนไทย นะฮะซึ่งต่อมาเนี่ยมีการแบ่งอาณาเขตประเทศมันก็เลยกลายเป็นว่า คนคนชุดหนึ่งอยู่ฝั่งนี้คนอีกชุดหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นมันก็สายเลือดเดียวกันนั่นแหละครับ ทีนี้ถ้าคิดว่าคนเป็นคนสายเลือดเดียวกันเนี่ยถามว่าด่ากันทำไม ผมถามหน่อยด่ากันทำไม แม้แต่เรื่องสะพานลอยสร้างสะพานลอยอันเดียวเนี่ยนะโอ้โหด่าประเทศไทยล้าหลังอย่างนู้นอย่างนี้คุณมาดูนะครับ บ้านนอกบ้านนา นะฮะต่างจังหวัดเขามีสะพานลอยทั้งนั้นแหละครับ นะ ถนนหนทางก็ ดีกว่ากันเยอะแยะมากมาย นะอันนี้ผมไม่ได้ไปด้อยค่า ลาว นะฮะ แล้วก็อะไรต่อมีอะไรอีกหลายเรื่องหลายราวเนี่ยนะฮะเราดีกว่าเยอะแยะมากมายแต่เราก็ไม่เคยไปด้อยค่าลาวว่า ลาวล้าหลังล้าสมัย เห็นใจด้วยซ้ำ น้ำท่วมนะฮะ กลุ่มอาสาสมัครนะกลุ่มกู้ภัยไทยไปช่วยคุณก็บอกว่าเสือก เซเปียนเซน้ำน้อยแตกผมนี่แหละครับเป็นคนนำเอาของไปช่วยกลุ่มหนึ่งเหมือนกันแต่เราไปช่วยทางเวียงจันทร์ นะฮะ แล้วก็มี ไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยกี่พันรายนะที่เขาขนของไปช่วย คุณก็ไปด้อยค่า นะไปเอากางเกงในเก่าๆไปเอาเสื้อยกทรงเก่าๆออกมาด่าแล้วด่าอีก นะครับไม่ช่วยก็อย่าช่วย ทีนี้ก็เลยเห็นไหมฮะ น้ำท่วมครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อกู้ภัยเข้าไปช่วยคุณไปด่าเขา ในที่สุดคนไทยก็ไม่มีใครเขาช่วย นั่นคือคุณทำร้ายคุณเอง ทำร้ายคนในประเทศของคุณเองคุณจะเป็นใครผมไม่ทราบ จะเป็นเจ้าหน้าที่ลาวให้ออกมาด่า จะเป็นข้าราชการลาว หรือจะเป็นคนลาวรักชาติจนหัวปักหัวปำมันก็เป็นสิทธิของคุณ เพราะคุณเป็นคนลาว เช่นเดียวกัน ผมเป็นคนไทย มันก็เป็นสิทธิของผมที่ผมจะปกป้องคนไทยปกป้องประเทศไทย ไม่ให้ใครด่าจนเกินไป เช่นเดียวกับเขมรนะฮะ เขมรก็พยายามที่จะเคลมแม่งทุกเรื่อง นะว่าไทยไม่ดีไทยล้าสมัยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็ล้าสมัยคุณก็ไม่ต้องมาไง ไม่เห็นจะยากเลย นะครับ เมื่อผมไม่พอใจ นะถามว่าตลอดระยะหลังๆเนี่ยผมไปลาวไปเขมรหรือเปล่า ในลาวผมรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่าน มีน้องๆพี่ๆเพื่อนๆหลายคน ทำธุรกิจคลังน้ำมันใหญ่ที่สุดในชัยบุรี นะท่านเต้ย นะ แม่เลี้ยงบัวแทน ผมสนิทฮะเหมือนน้องชายเหมือนน้องสาวผม นะครับ ผมเข้าไปทำคอนเทนต์ให้เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนา เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวโดยที่ไม่ได้ รับเงินแม้แต่บาทเดียว ถึงขนาดผมพยายามที่จะหาเครื่อง อาการออกอากาศของทีวีอนาล็อก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะฮะเขายกเลิกในประเทศไทยเนี่ยเขายกเลิก จากทีวี อนาล็อกเป็นดิจิตอล เครื่องเขาทิ้งเยอะแยะมากมายเราพยายามที่จะ หาให้ นะเห็นไหม ผมหวังดี ไม่ได้หวังร้ายอะไรเลย แล้วก็ไม่มี สิ่งใดที่ผมจะต้องไป ด้อยค่า นะคนลาว ผมไม่ใช่คำว่าพี่น้องนะเพราะคุณบอกว่าเราไม่ใช่พี่น้องกัน พี่น้องของคุณคือเวียดนาม เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าเป็นมนุษย์ ด้วยกันเท่านั้นเอง นะก็อยากจะบอกฝากแหละครับว่า ถ้าคุณคิดว่าประเทศไทยไม่ดี คนไทยไม่ดี คนไทยอัปรีจังไรไม่ดีประเทศไทยไม่ดี คุณกลับไปประเทศลาวให้หมดเลยครับ นะครับ ผมยังไม่พอใจเลย นายก รัฐมนตรีของไทยเศรษฐาทวีสิน ไปเยือนสปป.ลาวผมไม่พอใจฮะผมบอกตรง ท่ามกลางที่เขากลด่าประเทศไทยสารพัดอย่าง ท่ามกลางที่เขาด้อยค่าประเทศไทย แม้แต่ตัวหนังสือเรื่องของการค้าการขายราคาสินค้า นะที่เขียนเป็นภาษาไทยรัฐบาลลาวก็สั่งปลดหมดให้มีแต่ภาษาจีนกับภาษาลาว มันคืออะไรฮะ นั่นก็แสดงว่าประเทศลาวเนี่ย นะต้องการที่จะตัดขาดจากประเทศไทย นะคุณก็สั่งปิดด่านเลยสิครับถ้าแน่จริง และประกาศเลยว่า เอาคนลาวทุกคนในประเทศไทยกลับสู่ประเทศลาวให้หมด อย่ากลัวครับ ว่าพวกคุณกลับไปแล้วประเทศไทยจะไม่มีแรงงานโอ้โธ คุณใช้อะไรคิดอ่ะ นะคุณใช้อะไรคิด เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะที่เดือดร้อน ที่บอกว่า คุณอยู่ภาคอีสานอาณาจักรล้านช้างคืออาณาจักรเดียวกันก็เหมือนกับภาคเหนือแหละครับอาณาจักรล้านนา เชียงตุงเคยเป็น จังหวัดหนึ่งของประเทศไทย เพราะฉะนั้นคนทางภาคเหนือเนี่ยนะฮะ ในหลายจังหวัดเลย นะเชียงรายเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่ฮ่องสอนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เชียงใหม่นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นไทยลื้อไทยใหญ่ไทยยองนะไทยเขิน นะครับ แล้วก็ชนชาตินู้นนี่นั่น เยอะแยะมากมาย เขาไม่เคยพูดแบบที่คนลาวพูดนะฮะ เขาไม่เคยด้อยค่า แม้แต่พม่าเองเนี่ยนะฮะ เราเคยรบกันมาเนี่ย เขาก็ยังไม่เคยออกมาด้อยค่าประเทศไทย แต่ถามว่าทำไม คนลาวทำมาหากินในประเทศไทย มีอะไรให้ไทยช่วย แต่กลับมาด้อยค่าคนไทย ผมถามใจพวกคุณนะครับว่า เหตุเพราะอะไร ถ้าไทยไม่ดีไม่ต้องอยู่ อย่างที่ผมว่า บ้านใครใครอยู่ อู่ใครใครนอน รับรองไม่มีปัญหาที่จะกระทบกระทั่งกัน ไม่มีปัญหาที่จะต้องออกมาด่ากัน เพราะเราไม่ได้เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันนะฮะ และขอทิ้งท้ายว่าประเทศไทยคนไทยไม่ได้ง้อคนลาวนะครับ